เบื่อ เป็นบล็อกเกอร์นะคะ บางทีก็แบบถ่ายวิดีโอถึงดึกมากกว่าจะเสร็จ ถ่ายเสร็จก็เหนื่อยมากอยากจะนอนแล้วอะ ถ้าไม่ล้าง makeup ออกจากหน้ามันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เป็นการทำร้ายผิวอย่างรุนแรงเลยก็ต้องมานั่งล้างหน้าล้าง makeup หลายๆขั้นตอนซึ่งน่าเบื่อมากๆเลย พอดีได้ของเล่นใหม่มาค่ะ Neutrogena Deep Clean Cleansing Oil to Foam คือชื่อน่าสนใจมาก เขาบอกว่าลบได้ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าในขั้นตอนเดียวกันเลย อืม น่าสนใจจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะช่วยตาในคืนที่เหนื่อยล้าอย่างนี้ได้ไหม วิธีใช้ก็คือนวดเจ้าเนื้อออยล์นะคะลงบนผิวหน้าให้มันไปขจัดคราบเครื่องสำอาง เห็นชัดมากเลยนะคะว่าบริเวณที่นวดลงไปเนี่ย มันเครื่องสำอางมันหายไปกับบริเวณที่ยังไม่ได้นวดอ่ะยังมีเครื่องสำอางอยู่เยอะมากคือมันขจัดคราบเครื่องสำอางออกไปได้แบบรวดเร็วดีมากเลย
พอเราล้างน้ำตามนะคะ ตัวออยล์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสภาพเป็นโฟมล้างหน้าทันทีเลย ก็จะมีเป็นฟองขึ้นมา ก็สามารถถูล้างหน้าต่อไปได้เลยค่ะ
คือตาเป็นคนผิวมันนะคะ แต่ก็ไม่ชอบความรู้สึกที่เวลาล้างหน้าแล้วมันจะแบบแห้งตึงอะตัวนี้เนี่ยพอเวลาล้างเสร็จแล้วเขาสามารถขจัดความมันออกไปได้หมด แต่ว่ามันก็ทำให้ผิวนุ่มแบบไม่ได้รู้สึกแห้งตึงจนเกินไป
มาไอตาใช้สำลีชุบ คลีนซิ่ง นะคะ มาลองเช็ดดูหลังล้างหน้าว่าเฮ้ยมันยังมีเครื่องสำอางติดอยู่หรือเปล่า
ดูสำลีกันนะคะ สำลีไม่มีอะไรติดออกมาเลย เย้ ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วไอตาชอบนะตัวนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยตัวเดียวขั้นตอนเดียวทั้งล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าให้เสร็จแล้วก็สะอาดหมดจดจริงๆในขั้นตอนเดียวได้ สีแดงและสีเขียวราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนตัวสีม่วง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีขายที่วัตสันแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป first impression ครั้งแรกของตาเราก็รู้สึกดีใจว่าเฮ้ยมันโอเคมันใช้ดีอยากบอกต่อมาบอกแค่นี้ละค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe channel ของตาด้วยนะคะบ๊ายบาย